ครับเพื่อนๆนะฮะเราจะมา ติดตามกันต่อเลยนะครับที่ทำเชื้อไว้นะครับ นะ เดินเต็มแล้วนะครับ ประมาณแปดวัน แปดวัน แปดหรือเก้าวันนี่แหละประมาณนี้นะครับเดินเต็มถุงแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ที่ทำก่อนหน้านี้นะครับเชื้อตัวนี้แหละนะครับ แน่นถุงรู้สึกแน่นแล้วนะครับนี่ฮะใยเดิน เดี๋ยวเอา กล้องขยายมาใส่ดูนะครับ นะครับเดินเต็มแล้วนะครับเดินเต็มแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่า จะทำเป็นถุงแบบนี้นะครับ ใยเดินถุงขุ่นแล้วนะครับ ใยเห็ดฟางมันจะเดินไม่เข้มเหมือนเห็ดโคนน้อยนะครับมันจะเดินจางๆนะแต่ว่ามันจะ เป็นเส้น ให้เห็นเลยนะครับเป็นเส้นเส้น มันจะไม่เป็นผืดๆนะครับจะไม่เป็นฟางผืดเหมือน เห็ดโคนน้อยนะครับ อันนี้มีต่อเชื้อนะครับที่ที่ทำแบบเนี้ย ที่ทำแบบนี้แล้วฮะ ก็มาต่อเชื้อลงถุงนี้นะ เดินถึงก้นถุงแล้วนะครับเดินถึงก้นถุงแล้วฮะ เราจะไปดู ชุดชุดนี้นะครับชุดนี้ ที่เอาไปลงไว้นะครับ นี่นะครับ โซนนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเชื้อกระดาษนะครับเป็นเชื้อกระดาษ ฝั่งโน้นจะเป็นเชื้อที่ซื้อมานะครับ เป็นเห็ดโคนน้อยเก็บขายไปได้เรื่อยๆนะครับเก็บขายโคนน้อยไปก่อนเนี่ยมัน ฮะบานขึ้นเต็มเลยดอกนะฮะขี้เกียจเก็บ ไม่เป็นไรนะครับเราเราจะเลี้ยงกินเห็ดโคนน้อยก่อน เราเก็บเห็ดโคนน้อยขายก่อน เพราะว่าอายุมันจะต่างกัน เห็ดโคนน้อยมันจะมีอายุอ่าเจ็ดถึงแปดวัน นะครับเราจะเก็บขายได้นะครับ เห็ดฟางมันจะมีอายุเบ็ดเสร็จประมาณสิบห้าวันนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้าวัน คือสี่วันตัดใย อีกสี่ถึงห้าวันเห็ดมันจะเริ่มงอกเริ่มออกตุ่มเริ่มเกิดนะครับ และนับไปอีกสี่ถึงห้าวันจะได้เก็บนะครับ รวมๆแล้วประมาณสิบสี่ สิบห้าวัน สิบสี่ สิบห้า สิบหกวันประมาณนี้นะครับ เห็ดฟางถึงจะได้เก็บ ช่วงเวลาที่เราจะเก็บเห็ดฟาง เราจะ เห็ดฟางมันจะพอได้เก็บแล้วก็ เก็บเห็ดโคนน้อยก่อนนะครับ เราเพาะหนึ่งเราได้สองนะครับ เนี่ย เห็ดโคนน้อยก็เก็บไปแล้วนะครับเก็บได้ขายมั่งแล้วนะครับ เห็ดฟางก็ ก็เกิดตามมาเนี่ยครับเริ่ม ทยอยเกิดแบบนี้นะครับ เนี่ยใยมันจะต่างกันใยเห็ดฟางมันจะเป็นเส้น เส้นหนาๆมันจะเป็นเส้นหนาๆ แล้วก็ห่างๆหมายถึงว่าเส้นใหญ่แต่แต่ไม่เข้มนะครับ ถ้าเชื้อเห็ดถ้าใยเห็ดโคนน้อยมันจะหนา มันจะหนาและมันจะเป็นฝอยๆนะครับมันจะต่างกันนะ เนี่ย ก็ใช้ฟางที่ ทำเห็ดโคนน้อยแหละครับ ใช้ฟางเห็ดโคนน้อยมามากลบนะเดี๋ยวจะมีวิธีการทำต่อไปนะครับอันนี้ให้ให้ดู เพื่อเป็นแนวทางซะก่อนว่าอยากจะลองหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เราสามารถทำเห็ดหนึ่งเราได้เก็บสองเลยนะครับ เห็ดโคนน้อยไม่ต้องใส่เชื้อนะครับไม่ต้องใส่เชื้อ เห็ดโคนน้อยไม่ต้องใส่เชื้อเลยนะครับ อ่าแล้ววิธีการที่ทำยังไงให้มันโตก็ก็ก็หาข้อมูลจากอาจารย์ท่านอื่นๆ จาก farm เห็ดฟางโดยอาชีพนะครับไปหาข้อมูลจากเขานะครับนะ ยายเห็ดฟางก็เดินมาแล้วขึ้นแล้วนะครับ เห็ดโคนน้อยมีไหมก็ก็ยังได้เก็บอยู่ฮะเก็บปนปนกันไปไม่เป็นไรนะครับ นี่เชื้อเห็ดใยเห็ดโคนน้อยเป็นอย่างนี้นะครับหนาๆอย่างนี้นะครับ มันจะเกิดเป็นแถวๆไปช่วงไหนที่มันโดนโดนโดนแสงแดดมากมันก็จะเกิดก่อนนะครับ มันจะได้ความร้อนแต่ว่าถ้าร้อนเกินไปเห็ด เห็ดโคนเราเอ่อเห็ดฟางเรามันจะมีขนนะครับต้องเปิดระบายนะครับ พอช่วงเราระบายลมระบายอากาศให้อุณหภูมิมันลดได้เนี่ยเห็ดโคนน้อยมันก็จะจะไม่เกิดอีกนะครับ มันจะเกิดแต่เห็ดฟางนะครับมันต้องเป็นจังหวะไปนะครับ เราจะไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ลงลงเต็มรูปแบบเลยนะครับลง อ่าลงเชื้อกระดาษที่ทำเต็มรูปแบบเลย ไม่มีปนเลยนะครับ เชื้อกระดาษเราล้วนๆนะครับ ที่จะให้ดูเนี่ยไม่ได้อวดไม่ได้ อ่าบางคนก็บอกว่าเอาแต่มาอวดมาอ้างอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้อวดไม่อ้างนะครับเอามา ให้ดูว่าที่ทำเนี่ยมันมันได้ผลจริงนะครับ คือ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนทำเชื้อเองนะครับลดต้นทุนทำเชื้อเองนะครับ ลงนี้อ่ะนี่มันเป็นอ่า เป็นกากดินของมันนะครับผมลงพื้นเลยโดยที่ไม่ต้องลอง อ่า อ่าลอง พลาสติกนะครับ รองพลาสติกมันจะ ยากหน่อยหนึ่งก็คือมันต้องคุมความชื้นให้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่ซึมไปไหนนะครับน้ำมันจะขังอยู่อย่างนั้นนะครับ เราต้องคุมความชื้นให้ได้มันก็จะเป็นยากหน่อยนึงแต่มันก็มีวิธีทำนะครับ แต่อันนี้มันเป็น เห็ดฟางเชื้อกระดาษที่เราทำนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นกระดาษนี่นะครับนี่กระดาษ กระดาษปนฟางนะครับจะมีปนฟางมีปนเปลือกถั่วฮะจะเป็นหลักฐานอยู่นะครับ นี่ฮะ วิธีการดูแลให้มันโตก็ก็ศึกษาจากอาจารย์อาจารย์ท่านอื่นๆต่อไปนะครับผมก็ จะชี้แนะได้ ประมาณนี้นะครับผมก็มีอะไรผมก็ใส่ใส่เข้าไปฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรก็ว่าไปก็อัดอัดเข้าไป แต่พรมน้ำได้ทุกวันนะครับโชยๆนะครับโชยๆน้ำได้ทุกวันเพราะว่าหน้านี้มัน กลางเมษานะครับเมษา อยู่บ้านสู้โควิดก็ก็หารายได้นะครับไม่รู้จะ ทำยังไง ไอ้สั่งเชื้อก็นานกว่าเชื้อจะมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำเองเลยพอเรา สั่งเชื้อมาได้ล็อตหนึ่งแล้ว เราก็ได้เก็บดอกแล้วเราก็เอาเชื้อมาทำเองอย่างที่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 ทำคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะเราจะมีวิธีไหนเลี้ยงให้มันโตก็ศึกษาจากอาจารย์ท่านอื่นๆต่อไปนะครับ ท่านที่มีความรู้มากกว่านี้นะครับผมก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ แบ่งปันความรู้กันไปแนะนำกันได้ไปนะครับ มันเกิดเยอะมากนะครับแต่ว่าเราจะ ดูแลได้ อ่าดีแค่ไหนให้มันโตได้แค่ไหนก็ต้องหาข้อมูล อาจารย์ที่เก่งๆนะครับ ตรงนั้นผมยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเชื้อกระดาษเราที่ที่ทำลงไปนี่มันมันออกจริงนะครับออกจริงๆนะครับ แปลงนี้กับดินนะลงกับดินเลยกับพื้นเลย มันอาจจะแห้งไวเวลาน้ำเราลดลงไปมันก็จะ แห้งไวแล้วก็โชยน้ำได้ฮะ โชยน้ำได้ทุกวันแต่แปลงนี้เป็นปู พลาสติกนะครับ เห็ดโคนน้อยเห็ดขี้ควายอะไรขึ้นก็ช่างมันนะครับเนี่ยเห็ดโคนน้อยเราก็เก็บขายไปสี่ห้าวันแล้วนะครับ พอตกไปถึงสี่ห้าวันเห็ด farm มันก็เริ่มเห็ดฟางก็เริ่มจะขึ้นนะครับ พอเห็ดโคนน้อยหมด หมดยุคเห็ดโคนน้อยก็เป็นยุคของเห็ดฟางขึ้นมานะครับ ถ้าเราลดอุณหภูมิได้มันก็จะเห็ดฟางก็จะ โตได้นะครับแต่ถ้าเรายังลดอุณหภูมิไม่ได้เรายังในโรงเรือนเรามันยังร้อนอยู่ฮะยังอุณหภูมิสูงอยู่เห็ดโคนน้อยมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะครับ เห็ดฟางเราก็จะไม่เกิด นะครับ เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ให้ดูเป็น เป็นแนวทางก่อน เป็นแนวทางเป็นความอยากก่อนว่าอยากจะทำแบบนี้หรือเปล่านะครับ เป็นกากมันฮะเป็นกากดินล้วนๆนะครับมันหายากนะครับมันอยู่ไกลบ้านสั่งทีก็ ประหยัดใช้ยอมใช้นะใช้น้อยๆนะครับเอาให้มันคุ้มที่สุดนะฮะ หน้าโรงงาน ตันละห้าสิบบาทนะฮะ จ้างเขามาส่งถึงบ้าน ตันละแปดร้อยนะครับ บ้านเราไม่มีรถที่จะไปขนได้แล้วมันอยู่ไกลบ้านนะครับท่านไหนอยู่ใกล้โรงมันนี่ ควรทำน่าทำมากเลยนะครับช่วงวิกฤตแบบนี้ หารายได้เอ่อ อย่าว่าเสริมเลยนะครับวิกฤตแบบนี้หารายได้ประทังชีวิตนะครับ มันก็พอได้เก็บได้กินนะครับเราทำหนึ่งได้สองนะครับ ฮะ ทำหนึ่งได้สอง แต่ทั้งเห็ดโคนน้อยแต่ทั้งเห็ดฟางนะครับ เพราะว่า อายุมันต่างกันนะครับเห็ดโคนน้อย เจ็ดถึงแปด วันได้เก็บเห็ดฟางอายุ สิบสี่ สิบห้า วันได้เก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำหนึ่งเราได้สองเลยนะครับเราต้องหาวิธีทำแบบนี้นะครับ และเชื้อเห็ดโคนน้อยก็ไม่ต้องใส่เลยฮะใส่แต่เชื้อเห็ดฟางนะครับ ใส่แต่เชื้อเห็ดฟาง อันนี้เชื้อ กำลังทำเชื้อ ขยายเห็ดโคนน้อยอยู่นะครับ ก็จะทำแบ่งอีกโรงหนึ่งไปต่างหากนะฮะ เชื้อเห็ดฟางก็ทำอยู่ต่างหากอยู่นะครับ มันเป็นคลิปบ้านๆนะครับคลิปบ้านๆอย่าใส่ใจเรื่อง นอกเหนือจากประโยชน์นะครับ เราเอาแต่ที่เป็นประโยชน์กับเราเอาไปใช้งานนะครับไอ้นอกเหนือนั้นก็ ให้ถือว่าเป็น อ่า ผ่านหูผ่านตาไปนะครับอย่าใส่ใจมากนะครับ อย่าใส่ใจมาก <coughs> เราแต่ประโยชน์นะครับ ก็ดอกใหญ่อยู่นะ เห็ดโคนน้อยจะขึ้นเห็ดขี้ควายจะขึ้นช่างมันนะครับ เดี๋ยวถ้ามี คอมเมนต์หรือว่ามีคนอยากจะทำ แบบนี้ เยอะหน่อยนึง ก็อาจจะทำ ตัวอย่างให้ดู สักคลิปหนึ่งนะครับ แต่นี่ก็ดูดูเป็น เรียกเรียกน้ำย่อยไปก่อนอ่าเรียกความอยากไปก่อน ก็พอได้เก็บแล้วครับกำลังกำลังแง้มแล้วนะครับ กำลังแง้มแล้ว ดึงมาเลยนะครับ ก็มีฟางด้วยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามไม่ขี้เหร่แล้วครับ มันก็ขายได้นะครับขายได้ขายได้ นะครับ มันก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันโดนแดดมันก็จะเกิดก่อนนะครับเนี่ย ใช้ฟางโรยคุมเลย เพื่อที่จะได้เก็บเห็ดโคนน้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการในการทำนะครับคลิปต่อไปนะครับรอคลิปต่อไป จังหวะนี้โรงยังไม่ว่างนะครับ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็ขอขอ ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านผู้ติดตามและผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แบบคลิปบ้านๆนะครับ ใครมองตลกก็ตลกไปฮะถ้ามองมีประโยชน์ก็ได้ประโยชน์ไปนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่ช่วงนี้โรคระบาดก็ จะทำให้เรามีรายได้อย่างคนน้อยอ่ะมันอายุแค่เจ็ดแปดวันนะครับมันจะ เรารอรัฐบาลไม่ได้หรอกครับนี่ผมก็ไม่ได้นะครับรอรัฐบาลไม่ได้นะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่รัฐบาลเขาจะช่วยเราได้นะครับเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อน มีอะไรอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือก็หยิบมาทำก่อนนะครับ ครับขอขอบคุณ ท่านผู้ติดตามและท่านผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อ่า นานๆทีจะมีคลิป นะครับ คลิปที่มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม